สารหรือเปล่าคะ
อ๋อเปล่าวันนี้ผมว่างพอดีครับ คุณอินมีอะไรให้ช่วยเหรอครับ
ถ้าอย่างนั้นคุณไปเป็นเพื่อนอินหน่อยได้ไหมคะ
ไปไหนครับ
จอดตรงนี้เลยดีกว่าใช้เนี่ย
จอดไม่ได้คุณถอยออกไป จอดไม่ได้
จอดตรงนี้ก็ถูกแล้วนี่
เอาไงดีครับคุณอิน
จอดตรงนี้แหละค่ะ ลง
บอกไม่ได้ยินหรือไงว่าจอดไม่ได้
แล้วไหนอะป้ายห้ามจอดตรงนี้มันลานจอดรถไม่ใช่เหรอ
แต่ที่นี่เป็นที่จอดรถของท่านประธาน
แล้วนายรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร
คุณอย่ามาทำใหญ่โตที่นี่เลยถอยรถออกไปซะ เดี๋ยวรถท่านประธานเข้ามาจะเข้าจอดไม่ได้
ท่านประธานของนายเป็นใคร
คุณสกี
อ๋อ แล้วนี่ยังไม่มาทำงานอีกเหรอ ไหนว่าทำงานด้วยหยาดเหงื่อแรงกายแรงใจ ไปทางคุณประพล แล้วนายทำอะไรอ่ะ รถคันที่นายทำทุเรศทุเรศอยู่นั่นนะนายต้องกราบไหว้นะ บริษัทไหนส่งนายมาเป็นยามอ่ะมารยาททรามจริงๆเลย
ไม่มีบริษัทไหน ยามของบริษัทนี้ กินเงินเดือนของท่านประธาน มีปัญหาอะไรไหม
ขอบใจนะที่บอก นายโดนดีแน่ เปลี่ยนแปลงไปเยอะเลย หวังว่าคงจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น
เอ๊ะทำไมไม่มีใครรู้จักคุณอินเลยครับ ดูพวกเขามองสิ
ทีมงานบริหารของคุณพ่ออยู่ทางด้านในค่ะเข้าไปข้างในดีกว่า
มาหาใครคะ
แล้วคิดว่าฉันมาหาใครล่ะ
ติดต่อธุระรอข้างนอกนี่ก่อนนะคะ เข้าไปโดยพลการไม่ได้
อย่างฉันนี่ถือว่าพละการเหรอ แค่มาเดินเล่นเฉยๆ
ข้อหาบุกรุกนะคุณ
ไปเลยค่ะ
ผมชักสนุกซะแล้วครับ
ยาม ไปไหนยาม
นี่คุณเข้ามาได้ยังไงคะ แล้วมาหาใคร
ตอบหลายครั้งแล้วชักเบื่อละ มาเดินเล่นค่ะ
ผมก็มาเดินเล่นเหมือนกันครับ
เออ หลานอิน
เอานะสมบูรณ์อ๋ออยู่ห้องนี้เหรอคะ อินนึกว่า เป็นห้องของพวกคุณอาคุณลุง
เออคือ แนะนำให้รู้จักกันซะก่อนนะนี่คุณสุมาวดีเลขาของน้าเอง
สวัสดีค่ะ
นี่คุณอินทุออนครับลูกคุณอนันต์ อ๋อคุณสุมาวดีก็ทำงานอยู่ที่นี่ร่วมปีแล้วนะขยันคล่องตัวแล้วก็ทำงานเก่งเลย นะว่าเชิญในห้องน้าดีกว่า ที่ มีมีอะไรเหรือมาวันนี้
อ๋อแวะมาเยี่ยมค่ะ
ก็ทำไมไม่บอกก่อนล่ะถ้าจะมาเยี่ยมนะ
โอ้งั้นก็ไม่สนุกสิคะ ดีแล้วค่ะไม่มีใครรู้จักอินเลย ก็ได้เห็นอะไรดีๆเยอะไปหมดแล้ว เออแล้ว พวกคุณลุงคุณอาหายไปไหนกันหมดคะเนี่ย
ใครนะ
ก็ ทีมงานอาวุโสของคุณพ่อไงคะ
อ๋อ เออ
อินจำได้นะว่าตอนนั้นท่านทำงานกันเป็นทีมในห้องนี้
เออ เออ
ไปเถอะคุณประพล
เออเดี๋ยวหลานอิน อิน
ค่ะค่ะท่าน เพิ่งออกไปเดี๋ยวนี้เองค่ะ อะไรกันเนี่ย นี่มันห้องทำงานหรือว่าร้านเสริมสวย อะไรกันเนี่ย นี่มันห้องทำงานหรือว่าห้องอาหาร
ไปสิ
แล้วทีมงานบริหารของคุณพ่ออยู่ที่ไหน
เออ
อินต้องการคำอธิบายค่ะ
นี่ คุณสจีเขาให้ออกไปตั้งนานแล้วล่ะคุณ
ฉันไม่ได้ถามคุณ นายสมมูลตอบอินมาสิคะ คุณสจีเขาใช้อำนาจอะไร ถึงได้ย้ายทีมงานบริหารของคุณพ่อออกไป ทั้งๆที่บริษัทนี้เติบโตเพราะทีมงานบริหาร
คุณสจีบริหารคนเดียว
ก็
บริษัทนี้มันก็เจริญก้าวหน้าดีนี่คุณ
การตอบของคุณ กับประโยคที่ฉันไม่ได้ถามเนี่ย แสดงว่าคุณใหญ่โตมากนะ
ก็ใหญ่พอตัวกับที่คุณสจีท่านไว้ใจเหรอคะ แล้วการที่คุณบุกรุกเข้ามาที่เนี่ย คุณใช้สิทธิ์อะไรไม่ทราบ
คุณสุมาวดีครับ
สิทธิ์การเป็นเจ้าของบริษัทไง
พินัยกรรมยังไม่ได้ประกาศ คุณอินทุออนมั่นใจได้ยังไงคะว่าบริษัทนี้จะเป็นของคุณ
สุมาวดี คุณกลับไปทำงานของคุณได้ไหมผมขอร้อง
เจ็บแสบมากนะ นี่เป็นแค่เลขาหน้าห้องของน้าเท่านั้นเหรอ
จ้ะ
คุณสจีคงเป็นคนเลือกมาด้วยตัวเองสิ
ใช่
แล้วให้มาคุมน้าสมบูรณ์ มาคุมบริษัทในเวลาที่เขาไม่อยู่
จ้ะ
ใจเย็นคุณอิน เย็นเข้าไว้นะครับ
คุณอิน
มาเร็วดีจังเลย คนของคุณนี่เก่งนะ มีอะไรแปลกปลอมมาปุ๊บก็รายงานปั๊บเลย
คุณอินที่เข้ามาที่นี่ทำไมถึงไม่บอกป้าคะ
ถ้าบอกก็ไม่ได้เห็นไม่ได้เจออะไรดีๆสิคะ
แต่คุณเข้ามาอย่างผู้บุกรุกอย่างเงี้ยมันไม่ดีนะคะ ดีไม่ดีอาจจะถูกตำรวจจับ หรืออย่างน้อย คุณก็ควรรักษามารยาทบ้าง คุณเป็นคนนอก เข้ามาทำบุมบามอย่างเงี้ย ไม่สมเป็นเรียนนอกซะเลย
เจ้าของบริษัทจะมาบริษัทยังต้องขออนุญาตใครอีกอะ
อย่างที่สุมาวดีบอกนั่นแหละค่ะ พินัยกรรมยังไม่ประกาศ คุณจะถือสิทธิ์ความเป็นเจ้าของบริษัทนี้ได้ยังไง
คุณอินครับ ผมว่าเรากลับกันก่อนดีกว่าครับ
และสมบูรณ์ฮะ ช่วยถ่ายเอกสารการเงินของเดือนที่แล้วให้อินด้วย
แล้วน้าจะถ่ายให้นะ
อินจะเอาเดี๋ยวนี้ค่ะ อินต้องการเดี๋ยวนี้
คุณสมบูรณ์ จะไปไหน
เออเออคือ
งบการเงินของเดือนที่แล้วยังไม่เรียบร้อยนะ ฉันยังไม่ได้เซ็นชื่อ คุณจะไปเอาอะไร
ผมลืมไป
เรื่องราวหัวใจ